สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาเรียนพันธุศาสตร์กับคุณครูวีนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ป.3 ค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือการถ่ายทอดลักษณะของคนอีกรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง อย่างเช่น คุณปู่คุณย่าถ่ายทอดลักษณะ บางอย่างมาสู่คุณพ่อ คุณพ่อก็ถ่ายทอดมาสู่ตัวเรา หรือคุณตาคุณยายถ่ายทอดลักษณะบางอย่างมาสู่คุณแม่ คุณแม่ก็ถ่ายทอดลักษณะบางอย่างมาสู่เรา จะสังเกตว่าเราจะมีบางอย่างคล้ายๆกันกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะเป็นตา จมูก ปาก โครงหน้ากรุ๊ปเลือด อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างครอบครัวน้องหมากันเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย คุณแม่หมาตาสีฟ้า ลูกๆก็ตาสีฟ้าเหมือนกัน คุณแม่หมามีขนสีขาว แซมเทา แซมน้ำตาล แซมดำ ลูกๆก็เป็นขนสีคล้ายๆกันกับคุณแม่ใช่ไหมคะ ต่อไปนกฟลามิงโก้ค่ะ นกฟลามิงโก้เป็นนกสีชมพูสีสันน่ารักสดใสนะคะ ซึ่งมีสีแตกต่างจากนกพันธุ์อื่น เพราะว่าสืบทอดพันธุกรรมขนสีชมพูมาจากบรรพบุรุษนะคะ แล้วก็ครอบครัว ตัวอย่างนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่มีขน หรือว่าผมนะคะ สีออกโทนดำน้ำตาล ลูกๆเนี่ยก็จะมีขนหรือมีผมสีออกโทนดำน้ำตาลเหมือนกัน เด็กๆลองสังเกตสิคะ บนใบหน้าคุณแม่มีลักยิ้มใช่ไหม ลูกคนไหนมีลักยิ้มเหมือนคุณแม่เอ่ย พี่ชายคนโตกับน้องคนเล็ก คุณพ่อมีคิ้วสี ดำเข้มมากๆเลยนะคะ ลองสังเกตซิว่าใครมีคิ้วเหมือนคุณพ่อ พี่ชายคนโต แล้วก็น้องคนกลางใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตหลายๆสิ่งนะคะ ก็จะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันไป คนก็จะแตกต่างจากแมว แมวก็จะแตกต่างจากนก ใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้นะคะไม่ใช่ว่า คนเป็นสายพันธุ์เดียวกันเป็นสปีชีส์เดียวกันจะมีลักษณะทุกอย่างเหมือนกันไปหมดซะทุกคนก็ไม่ใช่นะคะ บางคนก็จะมีลักษณะเป็นตาสองชั้น บางคนลักษณะตาสองชั้นหลบใน บางคนก็มีตาชั้นเดียวเม็ดกุจีน่ารัก บางคนก็จะมีตา10ชั้นแหร่ล้อเล่นค่ะ บางคนก็จะเป็นคนตัวสูง บางคนก็จะเป็นคนตัวเตี้ย แต่เด็กๆที่ตัวเตี้ยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสหรือว่ากังวลใจไป หนูสามารถที่จะสูงได้นะคะ ถึงหนูจะเป็นคนครอบครัวตัวเตี้ย แต่ว่า ถ้าหนูรับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ดื่มนมเยอะๆ ออกกำลังกายให้เพียงพอ หนูก็จะสูงกว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สูงกว่าที่ ครอบครัวหนูเคยสูงมาใช่ไหมคะ แล้วหนูก็พอเวลาหนูมีลูกใช่ไหมคะ หนูก็อัดนมอัดอาหารที่มีประโยชน์ พาลูกออกกำลังกายลูกก็จะมี ร่างกายที่ สูงขึ้นมาจากตัวหนูแล้วก็ ครอบครัวของหนูอีกทีนึง เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคนญี่ปุ่นสมัยก่อนเขาจะเป็นคนตัวเล็กตะมุตะมิน่ารักใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันคนญี่ปุ่นเนี่ย มีตัวที่สูงใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ ดังนั้นอะไรที่เราพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ย จนมันกลายเป็นยีนกลายเป็น DNA ในตัวเราแล้วนะคะ มันจะส่งต่อไปถึงลูกถึงหลานของเราด้วย ดังนั้นเด็กๆที่ตัวเล็กไม่ต้องท้อใจนะคะ หนูสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาวงตระกูลของหนูได้ค่ะ ต่อไป บางคนนะคะก็จะมีผมหยิก บางคนก็จะมีผมหยักโศก บางคนก็จะมีผมตรง ซึ่งสรุปเลยนะคะ ลักษณะ ที่ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ให้เราลองไปสังเกตดูซิว่าเรามีอะไรเหมือนกับ คุณพ่อคุณแม่บ้าง เรามีอะไรเหมือนคุณตาคุณยาย หรือว่าเรามีอะไรเหมือนคุณปู่คุณย่าบ้าง ลองไปสังเกตดูนะคะ นั่นเลยค่ะ เขาเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเขามีการ ค้นพบแล้วก็คิดค้นมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่โบราณเลยนะ เห็นได้ชัดเลยอย่างเช่นการปรับปรุงพันธุ์พืช สมมุติว่าชาวนานะคะต้องการพันธุ์ข้าวที่ดี แต่เขาตอนนี้คือเขาปลูกข้าวมีต้นข้าวที่แข็งแรงสมบูรณ์กับต้นข้าวที่อ่อนแอ เขาก็จะคัดเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงไปปลูก แล้วพอปลูกปั๊บอาจจะมีต้นข้าวที่แบบไม่แข็งแรงเขาก็ดึงทิ้งแล้วก็คัดเฉพาะเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆไปปลูก สุดท้ายเป็นยังไงคะ นาของเขาก็จะมีแต่ต้นข้าวที่สมบูรณ์แข็งแรงตามที่เขาต้องการ เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าการปรับปรุงพันธุ์พืช ซึ่งมนุษย์นะคะนำความรู้ของพันธุศาสตร์ ของลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงพันธุ์พืช ปรับปรุงพันธุ์สัตว์ ตัดต่อพันธุกรรม แล้วก็การตรวจ DNA รวมถึงการวินิจฉัยโรคของมนุษย์ด้วย อันนี้เป็นภาพจำลองของ ตัว DNA นะคะ ซึ่ง DNA เนี่ยมีทั่วร่างกายของเราเลย เด็กๆเห็นหนังละครไหมคะ บางทีจะมีการสลับพ่อสลับแม่สลับลูกอะไรแบบนี้เขาก็จะมีการตรวจ DNA เพื่อดูว่ามีความสัมพันธ์กันเป็นเครือญาติเป็นพ่อแม่เป็นพี่น้องอะไรอย่างนี้กันไหมใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้จะมีความแม่นยำสูงถึง 99.99% เลยทีเดียวนะคะ ส่วนประโยชน์ในการวินิจฉัยโรคของมนุษย์ ก็คือสามารถเอาไปทำนายล่วงหน้าได้นะคะว่าในครอบครัวเราเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานไหมอย่างเช่นสมมุติว่าคุณปู่คุณย่า คุณพ่อเป็นเบาหวาน เราก็อาจจะมีสิทธิ์เสี่ยงเป็นเบาหวานได้ ดังนั้นเราจะปฏิบัติตัวยังไงคะ เราก็ต้องลดหวานไหมออกกำลังกายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบเตรียมพร้อมอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะเป็นหรือความเสี่ยงที่มันจะรุนแรงมันก็น้อยลงแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาเอาไปใช้ในการทำประโยชน์วินิจฉัยโรคแล้วก็ป้องกันโรคอะไรแบบนี้ได้นะคะอ้าวทบทวน ลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไรคะ คือลักษณะที่ถ่ายทอดจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ทบทวนค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมก็คือลักษณะที่ถ่ายทอดจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ หวังว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจกับลักษณะทางพันธุกรรมมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ